จะมาแกะนะครับผมบล็อกชุดใหม่ชุดนางเอกหมอลำช้ำรักชุดนางเอกหมอลำช้ำรักใครนะจะเป็นเจ้าของชุด เมื่อเช้าโพสต์รูปภาพไปแล้วแต่ว่า คนคอมเมนต์ก็ไม่ค่อยเดาไม่มีใครเดาถูกเลยเดาบ่ถูกเด้อ เจ้าของชุดอีหลี
กลับมาไหม
ยังไม่มีใคร เดาถูกเลยอ่ะ คาดไม่ถึงหรอกเพราะว่าอ้วนเข็มขัดคาดไม่ถึง อันนี้ไม่กล้าปากแดงเพราะว่า กลัวมันเป็นชุดบรุส เพราะชุดนี้หลายหมื่นมากนะครับชุดนี้หลายหมื่นมากย้ำก่อนจากคุณโบศิลานันเต
ใช่พี่โบ
ห้องชุดโบศิลานันเด้อ
ราตรีศิรานันท์ เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
โอ้โห ชุดใครเขาไม่เข้ามา ชุดนี้จะเหมาะคนที่สวยจะเหมาะคนที่เสียงดี อุ้ยเอาหุ่นมาใส่บอ
บัตรข้าง
อุ้ยหนักมาก จากโลนี่ นี่ นางเอกต้องสาวต้องสวยถึงจะแบกชุดนี้คือไหนได้นี่ อุ้ยหนักมากประมาณ5 โล เอาซอยชะเมฉันอยากมันหลุดเพชร
อย่างเด้อ แต่เขาปากเขาไม่ได้กาว
โอ้ เอามาเอาชุดมาใส่หุ่น
ไหนนะอันหัวไทยอยู่ใส่ก่อน
อันนี้หัวมันนี่ข้างเทิงนี่
อะไร
จำไรมันได้อยู่ ชุดใครอ่ะชุดนี้หลายหมื่นมากนะทุกคนตั้งใจ
มีซิปไหมคะมีซิปไหม
จับมันเป็น
ซิปข้าง
คือปวกเปื่อยแท้แสดงว่าต้องเป็นสาว
บอลลูซิป
เอาลงบ่
แมนเอาหุ่นลงสีใส่หุ่น ดูดีๆนะคะหลุดซิปแตกแนว ยากอีกดิ
การส่งกลับอีกบ่
ขึ้นมา
สุด
มันกับอนาถาสักหน่อย
หุ่นจำเป็นผู้ใดขายหุ่นเด้อทักมาหาแน่
ตอนนี้
ตอนนี้ขอนแก่น ว้าวอุ้ย คนลุก
ติดคอหน่อยค่ะติด
คนรุกคนชัน
ปาดนางเอกร้อยมาเลยวะสุดจังสี่
นานางเอกไว้มาเลยตีผู้ใดนะ
ประเดิมห้องชุดใหม่เหรอ
อืม
หรือว่าเปิดร้านชุด
โอ้
พี่เดียวต้องอยู่นี่แหละ
เพราะว่า
อยู่สมองละนาตีเอ้ย หนักมากค่ะกล้ามจะขึ้น
แต่มันก็ดู
เดี๋ยวไปอีกให้มันเห็นเยอะ
ยกขึ้นนะ ป๊าด นี่แขนปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แขนคนแขนเปลี่ยนปะยาวแท้ สวยมาก ชุดนี้นะครับผมตั้งใจตัดให้กับใครบางคนที่จะมาสวมตำแหน่ง เจ้าภาพใครจ้างโตเกียวมิวสิกวงใหญ่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนบอกแล้วคุ้มค่าแน่นอน
ดูใกล้ๆได้
ไม่ทำไมเสืออย่างนั้น
เพชรสวยมาก
อันนี้คือเย็บนะอันนี้คือปักมือนะคะไม
งานปักดู
่
ไม่ใกล้
ได้กาวนะ
งานปักนะครับงานปักเลยอันนี้เป็นแบบลงแบบ
ใช
ระยะเลยคือว่าลดราคาเราลดเพชรขึ้นจังติ่มคือเรา
่ แต่คือกาวยางบัตรหนามีโบ
ยางใบนาไม่ใช่โบศิล่านั่นนะครับผมเจ้าของงานเพลงอะไรนะ
โอ้
สวยอ่ะ ทุกคนดูนี่กับตาแล้วดูดิ
ปาด
อุ้ย
สวยจริงสวยจริง
ดูเห็นไหมครับ
นางเป็นอุ้ยแต่หุ่นเล็กมากเลยนะต้องเป็นคนหุ่นเล็กอยู่นะ
ใครจะเหมาะกับชุดนี้นะ ใครอ่ะ
ต้องเป็นคนผอมสูง
ต้องจ่อยมากนะแสดงว่านางเอกคนนี้ไม่อ้วน
อืม
โอเคนะครับ รอติดตาม 8 ตุลาคมนี้นะครับผม โซจึ้งโซจุย
เหรอ